เป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับคนที่ให้คนอื่นเช่าห้อง มีห้องหับใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมแล้วให้คนอื่นเช่าห้อง ปรากฏว่าพอไม่ได้ไปตรวจสอบนานวันเข้า ไปตรวจสอบอีกครั้ง เจอครับว่ามีคนเช่าแต่ไม่รู้จักว่าคนนั้นคือใคร แถมที่สำคัญ คนนั้นยังทิ้งอุปกรณ์เสพยาเสพติดเอาไว้ในห้องอีกด้วยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรที่วัดศรีวารีน้อยตำบลศรีจระเข้ใหญ่ขออภัยครับตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่อำเภอบางเสาธงสมุทรปราการนะครับเจ้าของห้องพักคือคุณนวการปานสิริครับ คุณนวการได้พาผู้สื่อข่าวลงไปตรวจสอบห้องพักนี้นะครับหลังจากที่ตัวเขาเนี่ยเข้าไปทำความสะอาดแต่ว่าไปพบอุปกรณ์การเสพยาก็เลยรีบเข้าไปแจ้งความที่สภ.บางพลี กลับมาจากการแจ้งความกลับมาเพื่อมาดูห้องอีกรอบหนึ่งไม่เห็นอุปกรณ์การเสพยาแล้วนะครับก็คาดว่าคนร้ายน่าจะปีนเข้าหน้าต่างนี่แหละครับปีนเข้ามาแล้วมาใช้ข้าวของภายในห้อง และที่สำคัญมาเสพยาด้วยและคาดว่าการเข้ามารอบหลังนี้น่าจะเอาอุปกรณ์เสพยาออกไปเพราะว่าพบร่องรอยการงัดแงะที่บริเวณหน้าต่างตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ
ครับ
มันมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับคุณนวการเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าผู้เช่าคนก่อนเนี่ยได้ออกจากห้องเช่าไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ แล้วก็มีการปรับปรุงทาสีห้องใหม่ก่อนที่จะมีการประกาศให้เช่าห้องแต่ก็หลังจากกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้เข้ามาดูห้องอีกเลยนะครับประมาณเกือบ4 เดือนเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองจนกระทั่งล่าสุดมีคนติดต่อมาขอเช่าห้องครับก็เลยพาไปดูที่ห้องที่เขาได้เก็บเรียบร้อยไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับมีการทำสีใหม่ ปรากฏว่าเข้าไปครั้งนี้เจออุปกรณ์การเสพยาครับคุณผู้ชมครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันดูครับ
ก่อนหน้านี้ได้ล็อกอยู่ไหมกุญแจครับ
กล่องหน้านี้ล็อกครับแต่ไม่ได้ล็อกอันนี้ผมล็อกเฉพาะลูกบิด
อ๋อไม่ได้ล็อกอันนี้
เพราะว่านี่เป็นบ้านเช่าครับเราไม่ได้อยู่อยู่แล้วฉะนั้นเราก็จะเปิดแบบใครมาผมจะมาถึงมีกุญแจไขลูกบิดอย่างเดียวเข้าเลยพอพูดตามตรงก็คือแบบเอ๊ะหลายห้องล้อมไงครับฉะนั้นเราก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไร
อืม อืม
เนี่ยแหละครับก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรนะครับเพราะว่าผ่านไปแค่ประมาณสัก4 เดือนเท่านั้นเองกลับไปอีกครั้งเมื่อมีคนมาขอเช่าห้องเป็นแบบนี้เบื้องต้นตำรวจก็ได้สอบถามผู้ที่พักอยู่ห้องข้างๆนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดติดตามกลุ่มคนร้ายที่แอบเข้ามาในห้องพักแล้วก็เข้ามาเสพยาอีกด้วยนะครับจะนำตัวมาดำเนินคดีซึ่งก็มีความผิดฐานมียาเสพติดไว้ในครอบครองแล้วก็การบุกรุกเคหสถานนะครับ
ครับ อืม
เนี่ยฮะ โอ้อยู่ๆเข้ามาอยู่ได้เฉยเลยนะครับ
ครับ